สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ มาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ พลตรีจตุรพัฒน์ วงศ์ศรีเผือก ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานพิธีตรวจความพร้อม และปล่อยขบวนยานพาหนะเครื่องจักรกลชุดปฏิบัติงานช่าง หน่วยช่างพัฒนา เพื่อปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในพื้นที่เป้าหมายของการพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ และแนวทางการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ได้เน้นย้ำเรื่องมาตรฐานงานด้านการช่าง และการปฏิบัติตนตามกฎ 9 ข้อของนักรบสีน้ำเงินอย่างเคร่งครัด ณ กองบังคับการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง และนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าว สุปริยา สุวรรณชื่น อ่าน